สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะเจ้าของช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล นะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินก็จะพามาสอบถามคุณแม่นะคะหลังจากที่ เอฟ ซี หลายๆท่านถามความฝันคุณแม่มานะคะว่าคุณแม่ฝันดีไหมนะคะหลังจากที่ว่าได้ไปไหว้ศาลอากงสองเก้ามานะคะหรือว่าศาลปู่เจ๊กของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวมินก็จะพาไปสอบถามเลยนะคะว่าคุณแม่ฝันเนี่ยฝันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะเป็นลักษณะยังไงความฝันมาแบบไหนนะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามกันเลยนะคะแม่อัน เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าหลังจากที่แม่ได้ไปขอโชคลาภกับปู่เจกหรือว่าอากงสองเก้ามาได้มีความฝันที่ฝันดีบ่
<chuckles> ฝันดีล่ะเนาะ ฝันว่าได้ไปซื้อกับข้าว แล้วก็ อั่น มีป้าผู้หนึ่งเอากับข้าวให้บักหลายเต็มรถหนึ่ง จนเต็มในรถ เต็มรถแล้วเพิ่นก็ว่า โอ๊ย แม่บัวก็เลยว่า โอ๊ย คือเต็มรถแล้วป้าว่าซั้น เต็มรถก็เอาไปใส่ในแคปว่าซั้น ป้าว่า จักไก่ จักปู จักปลา จักอิหยังแหน่เต็มกระบะเลย
อืม
หลาย
รถคันนั้นก็คือรถแม่ พ่อเทือง
หลายเลยแม่นบ่
ทะเบียน
แม่น บักหลายเลย เต็มรถเลยก็ยังว่า ล้นออกมา
เอ่อ
ล้น
อืม
และ
ออกมาจนได้มาใส่แคป
แล้วบัดใต้นี้เลขทะเบียนป้ายรถเป็นเลขอิหยัง
เลขทะเบียนของพ่อเทืองมันมีห้าเก้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
อ๋อ
ส่วนตัวยายบัวคันเลขทะเบียนรถนี่มักเป็นตัวใด
ก็มักเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
แม่น
ซึ่งทะเบียนรถเป็นเก้าหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชมแต่ว่ายายบัวก็น่าจะคิดว่าเออหนึ่งศูนย์นี่ออกยากครับน่าจะเป็นศูนย์หนึ่งยายบัวก็เลยเอาเลขที่ว่าปู่ศรีสุโธเพิ่นให้มามื้อนั้นครับเป็นศูนย์สามแปดกับศูนย์หนึ่งนั่นล่ะครับเลยมาเอามาใส่เป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมทะเบียนรถ
เออนี่ก็คือความฝันคืนแรกที่ว่าแม่ไปขอโชคขอลาภกับปู่เจกมาแม่นเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อเป็นคลื่นเป็นคลื่นที่ว่าไปขอโชคขอลาภก็ที่ปู่เจกได้แม่นบ่
เป็นคืนคืนแม่น แม่น เป็นคืน
พอ
เป็นคืนมา
ไปขอในคืนนั้นกลับมานอน
แม่น กลับมานอนก็เลยฝัน
แล้วก็ฝัน ฝันว่าจังซี่เลยแม่นบ่
ฝัน
แม่น
มีคนเอาของให้เต็มรถเลยแม่นบ่
แม่น ให้เต็มรถเลย จนล้นรถ จนเอาไปใส่ในแคปอีก
อืม
แล้วก็
ก็ ก็แก่ไปแก่ไป พ่อเทืองก็ แม่บัวก็ลงรถ ลงรถพ่อเทืองก็แก่เข้าไป แก่ขึ้นไปเทิงภูพู้นล่ะ
อ่า
ขึ้นไปหาปู่พู้นล่ะ กับข้าวนั่น
อืม โอ้แกขึ้นไปหาสำนักสงฆ์สำนักข้า
แม่น สำนักสงฆ์พู้นล่ะ แม่บัวก็เลยขึ้นเทิงท้ายรถ
อ๋อนี่ครับ
มื้อนั้นขึ้นเทิงท้ายรถ
โอ้ขึ้นท้ายรถเลย
แม่น งอยท้ายเลย เพราะว่ามันเต็ม มันล้นแล้วรถนั่น
ก็คืออยู่ในแคปรถน่ะ ของเต็มล้นเลยนั่งบ่ได้
แม่น เต็มเบิดเลย แม่น
โอ้แสดงว่ายายบัวนี่ง่อยท้ายเลยแม่นบ่ไปขึ้นไป
แม่น บัดแม่บัวก็เลยมางอยท้ายขึ้นรถไป พ่อเทืองก็ขับขึ้นไปเทิงเลย
อืม แล้วก็หนูได้ยินความฝันตอนนั้นแม่เว้าให้ฟังว่า อีกความฝันหนึ่งอิหยังนะที่
อา
อีกวันหนึ่ง
ว่า เอ่อ อีกวันหนึ่งที่ว่าเกี่ยวกับลุง แม่
มื้อ มื้อนั้นวันที่เท่าใด วันที่ยี่ วันที่สิบสอง
สิบสอง
เอ่อ สิบสอง
แม่นสิบสองที่ขึ้นไปหาปู่ที่เอา อั่น เอาดอกไม้เอาหยังไปเปลี่ยนแม่นบ่ มื้อนั้น
ไปเปลี่ยนให้ปู่เจก
แม่น เปลี่ยนให้ปู่เก๊ก
บ่แม่นเปลี่ยนปู่เจกนี่เพิ่นเพิ่นที่นี่
บ่บ่บ่แม่น เอาไป กับข้าวไปยามมื้อเช้า
อ๋อไปขอขมามื้อนั้นไปขอขมา
ไปจั่งหัน แม่นขอขมาเพิ่น
จะไปพากันไปขอขมาปู่เจกครับมื้อนั้น
แม่น ไปขอขมาก็เลย
กลับมา
มา เอ้อ กลับมายามมื้อแลงก็เลยมาฝันว่า
ฝันอีกมื้อหนึ่ง
เอ้อ ฝันอีกมื้อหนึ่งว่าได้ขึ้นรถลุงนั่น ลุงยาวนั่น ไปขายของนำกันนั่น
อืม
ก็เลยก็เลยได้ปืนก็สิไปยิงเพิ่นอยู่หน้ารถ
อ๋อ
บัดเพิ่นเลยว่ายิงบ่ได้ดอกมันบ่แตกว่าซั้น บัดเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ลงไปทุ่งนา
อ๋อ
ไปยิ
อ๋อลุงยาวนี่เป็นเป็นลุงแม่นบ่
แม่น เป็นลุง
เป็นลุงที่ไปขายของนำกันแม่นบ่เพราะว่ายายบัวแต่ก่อนเพิ่นเป็นแม่ค้าครับแม่ท่านผู้ชมจะไปขายของตามหมู่บ้านตามชนบทหมู่บ้านต่างๆจังซี่นะครับท่านผู้ชม
แม่น อือ
ซึ่งคุณลุงที่เว้าถึงนี่ก็เป็นเป็นพี่เขยของพ่อเทืองเองครับ เป็นพี่เขยของพ่อเทือง เป็นลุงของยายบัวครับ ซึ่งเคยไปขายของนำกันเพิ่นเลยฝันเกี่ยวกันนะ
อือฝันเกี่ยวกันเลยไปนั่งหน้ารถว่าสิเอาปืนยิงเพิ่น บัดมันยิงบ่แตก บัดเพิ่นเลยว่าลงไปยิง
อืม
ลงไปทางทุ่งนาแล้วไปยิงอยู่ทุ่งนามันจั่งสิแตกเพิ่นว่า
อืม
เอ้อ ก็เลยได้ ได้หลานผู้หนึ่งไป น้องกาแฟนั่น
กาแฟอายุหลายปานใดน้องกาแฟ
เออกาแฟ ฮ้วย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
สี่แล้วบ่ มีผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะ
แม่น เด็กน้อยผู้ชาย
อายุประมาณปหนึ่ง
สี่
เด้อ
แล้วบ่ฮะน้องกาแฟปหนึ่งหรือ
เอ้ย
เด้อเด้อ
ยังฮะ
ป. หนึ่งหรือป.
ป.
อนุบาลนี่
อ๋อเป็นหลาน
ประมาณอนุบาลสาม
อ๋อเป็นหลานครับ
อนุบาลสามสี่ปีนี่ล่ะ
แม่นเนาะ
เป็นหลาน
อ่า
เป็นหลาน
เออ
เป็นลูกของลูกของหลานของพ่อเทืองนี่แหละครับผม
อ่า
เป็นเด็กน้อย
ก็เลยจูงแขนกันลงไป ก็แม่บัวก็เลยไปเลอะ อั่น ยิงปืนอยู่ทุ่งนา รู้สึกว่าแตกสี่เทื่อ ปืนน่ะยิงออกไปปั้ง
อ๋อ
ปั้งปั้ง
อืม
ปั้ง ว่าซั้น
มีแต่เลขสี่เนาะ คันว่าอายุ
แตกสี่เทือ
เออ แตกสี่เทื่อ
ถ้าปืนนี่ก็เป็นเป็นแปดครับท่านผู้ชม ปืนนี่แปด ถ้าสี่ครั้งมันก็เป็นเลขสี่ครับจะเป็นหยังไปบ่ได้ก็นอกจากแปดสี่สี่แปดแม่นบ่ยายบัวว่าบ่
ก็ว่าเป็นตัวนั้นแหล้ว เป็นเลขปู่เก๊กนั่นแหล้ว
เออเขาเขาเลขปู่เจ๊กเบิดเลย
อ๋อเป็น
ก็
อ๋อ
เนาะ
เป็นเข้าเลขปู่เก๊ก
มันมาเข้ากันกับเลขปูเจกเนาะเข้ากันกับเลขปูเจกเลยคันท่านผู้ชมเพราะว่าเลขปูเจกเพิ่นให้มาสองบ่แม่นสองไหมแปดสองสี่เนาะน้องไอเนาะ
เออ แม่น
แปดสองสี่ซึ่งหมุนในสามตัวนี่ก็จะเป็นสองสี่สี่สองแปดสี่สี่แปดแล้วก็สองแปดแปดสองเนาะ
เออคันมีแต่ว่าเขาเลขปู่เจ๊กเบิดคันว่าแปดนี่เอ้ยปืนนี่ก็แปดเนาะ
อ๋อ แม่น
แล้วก็อิหยังนะแตกสี่เทื่อสี่นัดก็สี่อายุน้องก็สี่ก็มีแต่แบบว่าเขาโหมหาเขาเลขปู่เจ๊กเบิดเลย
สี่นัด อ่า อื ม
เอ่อถ้าท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะเผื่อแบบว่าเอ่อท่านผู้ชมได้ฟังแล้วอ่ะอาจจะแปลออกมาได้ไม่เหมือนกับที่แอดมินแปลเนาะใครที่แปลได้มาเป็นตัวไหนนะคะก็คอมเมนต์มาบอกแอดมินได้เลยนะคะที่ใต้คลิปนะคะท่านผู้ชม
เสียงเครื่องซักผ้ากระดังแห้งครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าสัมภาษณ์กันอยู่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้านมื้อนี้บ่ท่านได้เดินทางว่าจะเดินทางไปหาคุณพ่อเลือดอยู่แต่ยังบ่ได้ไปครับก็มาสัมภาษณ์ช่วงซักผ้าพอดีก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ยินชัดเจนเนาะ
เอ่อ
แต่อย่างที่ยายบัวบอกไปล่ะครับท่านผู้ชมก็ความฝันก็น่าจะเป็นแปดสี่เนาะยายบัวเนาะ
แปดสี่
ส่วนตัวยายบัวเดี๋ยวบัดนี้เอาให้ถามแน่
มักเลขปู่เก๊ก
โอ้เลขปูเจก
แม่น
จะเป็นทั้งสองชุดเลยแม่นบ่ทั้งสามตัวสองตัวเลยแม่นบ่
แม่นทั้งสองสูตรเลยแม่น
ก็คือแปดสองสี่กับหกหนึ่งครับท่านผู้ชมเอาพอเที่ยงกามาเสนอแนะมาเว้าในช่องไอสตาร์เพื่อซอยเหลือกันครับผมซอยเหลือบางครั้งน้องอาจจะเว้าบ่เก่งสอบถามยังบ่ได้เป็นกะเลยต้องซอยเหลือกันครับเอาเว้าต่อให้แอดมินไอเว้าต่อเลยครับท่านผู้ชม
จังใดน้ออันความฝันกับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่คุณแม่ได้เล่าเกี่ยวกับความฝันคุณแม่ไปนะคะเดี๋ยวมินก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ในคืนแรกนะคะท่านผู้ชมในคืนแรกที่ว่าคุณแม่ไปขอโชคลาภที่ศาลปู่เจ๊กหรือว่าศาลอากงสองเก้านั่นเองนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็กลับมานอนฝันแล้วปรากฏว่าคุณแม่ฝันว่าได้เอ่อเอารถกระบะนะคะรถกระบะของคุณพ่อนะคะไปซื้อของแล้วเหมือนแบบว่าแม่ค้าที่ไปซื้อของด้วยให้ของมาเต็มกระบะเต็มคันเลยนะท่านผู้ชมก็คือเต็มแคปด้านหน้าจนที่ว่าคุณแม่นี่นั่งไม่ได้ต้องไปนั่งอยู่หลังกระบะหรือว่าแบบว่าเออภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าง่อยเนาะ
น้อยท้ายอยู่ทั้งหลังนั่นก็เต็มเลย
อ่าง่อยท้าย แมน
กระบะหลังนั่นก็เต็ม
ก็คือได้ไปง่อยท้ายแล้วก็ในแคปนี้เต็มนั่งได้แค่คนขับนะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเอาดูนะคะท่านผู้ชมเกี่ยวกับรถอย่างนี้ก็ต้องเป็นทะเบียนรถเนาะถ้าจะถามว่าทะเบียนรถเนี่ยเลขป้ายทะเบียนรถตัวไหนก็ห้า เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะท่านผู้ชมลองไปพิจารณาได้นะคะ เราก็เพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแม่นเนาะค่ะเก้าหนึ่งศูนย์
แมนห้าเก้าหนึ่งศูนย์แต่ส่วนตัวยายบัวน่ะมักเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง
อ่า เก้าศูนย์หนึ่ง
แมน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามอีกก่อนเทื่อหนึ่งขอถามคุณแม่ว่าเป็นหยังคือมักเก้าศูนย์หนึ่ง
ก็มักเก้าศูนย์หนึ่ง ก็สิมักเก้าศูนย์หนึ่ง เพราะว่ามันก็ ถ้าเป็นเลขสิบมันก็บ่ออก
บ่ค่อยเห็นออกเนาะ
บ่เห็นออกก็เลยมาเอาเลขศูนย์ใส่
อ๋อก็คือ
แม่นก็เลยเป็นเอาเป็นศูนย์ทั้งหน้าเนาะ
เออ เอาศูนย์ทางหน้าใส่
อ๋อก็คือบ่ได้เห็น
เก้าศูนย์หนึ่ง
แม่นบ่บ่ค่อยเห็นเลยล่ะ
อืมบ่ค่อยเห็นเลยบ่ได้เห็นเลขหนึ่งศูนย์นี้มาโดนแล้วก็เลยมัก
แม่น
เออนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็อีกเป็นส่วนตัวนำว่ามักเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อก็คือ
เก้าศูนย์หนึ่งก็มักเป็นส่วนตัวนำ ก็เลยซื้อลอตเตอรี่
อ๋อท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็ลองนำไปคิดพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวแอดมินขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะแล้วก็ในคืนที่สองวันที่สิบสองนะคะท่านผู้ชมที่ว่าวันนั้นคุณแม่ไปขอขมาปู่เจ๊กนะคะหรือว่าอากงของเรานั่นเองนะคะกลับมานอนฝันเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมคุณแม่เนี่ยฝันว่าได้ไปขายของนะคะขายของกับคุณลุงนะคะคุณลุงแอดมินนะคะท่านผู้ชมแล้วปรากฏว่าเหมือนเจอปืนอะท่านผู้ชมได้ปืนแล้วก็จะไปยิงคุณลุงคุณลุงก็เลยบอกว่าเอ่อ
ยิงบ่ออกดอก
ยิงบ่ออกดอก
อืม
อ่า
คันอยากให้ยิงออกน่ะต้องไปยิงอยู่ตรงหน้า
โอ้ก็ไปยิงอยู่ทุ่งนาแล้วปรากฏว่ามันออกมาสี่นัด
สี่นัด
แตกมาสี่นัดนะคะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ได้ไป
ซึ่งปืนนี่ก็เป็นปืนก็ถือว่าเป็นแปดสี่นัดก็คือสี่ก็ตีตรงๆก็คือแปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปด
แม่นก็ไปตรงกันกับเลขปูเจก
โอ้นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าคือในแต่ละสถานที่เนาะท่านผู้ชมในแต่ละถิ่นของของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็จะไม่เหมือนกันนะคะบางคนแบบว่าปืนอาจจะแปลเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะสำหรับท่านผู้ชม
บ่มีแต่แปดเท่านั้นล่ะปืนใครแปลก็แปดแม่นใครแปลจะพื้นที่ไหนจังหวัดไหนพื้นภาคไหนเขาก็แปลเป็นแปดเหมือนกันหมด
เอามีแต่แปดเท่านั้นบ่ อ๋อมีแต่แปดค่ะเป็นปืนก็คือมีแต่แปดอย่างเดียวโอเคนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามินก็ไม่ได้เก่งเกี่ยวกับเรื่องแปลตัวเลขเท่าไหร่นะคะโอเคก็ได้ฟังกันแล้วความฝันคุณแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าได้ไปขอโชคลาภกับปู่เจ๊กอากงของเรามานั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะมันก็ยาวเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะท่านผู้ชมต้องกดกระดิ่งให้ช่องของแอดมินด้วยนะคะเพื่อที่ว่าแอดมินลงคลิปไปนะคะจะได้ขึ้นแจ้งเตือนหน้าจอของท่านผู้ชมนะคะโอเคแล้วก็ในช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดนะคะออกไปไหนมาไหนนะคะแอดมินก็ฝากเอ่อพกแมสติดตัวไปด้วยนะคะพกเจลล้างมือด้วยนะคะเพื่อว่าป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้เกิด โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แน่มาแน่มา